พ่อและภรรยาเสียชีวิตอยู่ในบ้าน คนรับใช้ทำความสะอาดอยู่หน้าบ้าน ลิซซี่เนี่ยพบร่างคุณพ่อแล้วก็วิ่งออกมาบอกกับทางคนรับใช้ให้ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจกลับมาที่บ้านหลังนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงเนี่ยก็พบกับลิซซี่เนี่ยกำลังเผาเสื้อที่เปื้อนสีอยู่ ตำรวจก็เลยเรียกขอคุยกับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในวันนั้นหน่อย ตำรวจสรุปออกมาแบบนี้ครับ สิงหาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง วันนั้นเนี่ยคุณพ่อและภรรยาเนี่ยทานอาหารเช้ากับทางแขกของคุณพ่ออยู่ที่บ้าน เพื่อนของคุณพ่อเนี่ยได้กลับออกไปในช่วงประมาณเวลา แปดโมงสี่สิบแปด นาที ส่วนตัวคุณพ่อนะครับก็เลยออกจากบ้านไปเดินเล่นนะครับในช่วงหลัง เก้าโมง ส่วนทางด้านภรรยานะครับก็ขึ้นไปจัดห้องรับแขก ระหว่างที่คุณภรรยาจัดห้องอยู่นะครับก็มีใครบางคนเข้ามาที่ด้านหลังพร้อมกับเอาของมีคมอย่างเช่นขวาน ฟาดจามเข้าไปที่ทางด้านหลัง เธอล้มลงและที่น่าสยดสยองกว่าเดิมคือฆาตกรเอาขวานนั้นครับฟันที่ศีรษะเพิ่มไปอีก สิบเจ็ด แผล รวมแผลแรกเข้าไปเนี่ยเป็น สิบแปด แผล คุณพ่อครับที่กลับมาถึงที่บ้านในช่วงประมาณ สิบโมงครึ่งนั้นพักอยู่ที่โซฟาในห้องนั่งเล่นชั้นหนึ่งของบ้าน ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ คุณพ่อที่หลับอยู่ ก็ถูกบุคคลปริศนาครับ จามขวานเข้าใส่รัวๆจนเสียชีวิตในทันที น่าจะเป็นคนนอก คนที่น่าจะมีปัญหากับธุรกิจของคุณพ่อ เช่น กรรมกรอสังหาที่เพิ่งจะถูกปฏิเสธการจ่ายค่าจ้าง มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตำรวจรู้สึกว่ามันขัดใจมานานมากๆ